18 คนครับบนรถนี้ โอ้ยดินถล่มเหรอ ต้องเตรียมหาอะไรกระแทกกระจกกับมีอะไรแหลมๆไหม Worst case ไงข้างหลัง มีอยู่แล้ว 11 คนไปอีก 7 18 คน
อันตรายเป็นบอลนางหลายปัน
อย่าบอกว่าออกยาก
ออกไม่ได้
ออกไม่ได้
มีอะไรแหลมๆไหม Worst case ไงข้างหลัง เป็นยังไง
นั่งไม่นั่งอะนั่งประคองอติ
ที่พักสปป.ลาวนะครับ วิวห้องนี้ประมาณ
อยู่ให้เนอะ
400 บาทวิวดีมาก เดี๋ยวเรามาสั่งอาหารเช้ากันนะครับ
ใส่สิ้นหมูกับสิ้นไก่
เอาข้าวเปียกเส้นสิ้นหมู
เปียกเส้นสิ้นหมู
แมน
ครับน้ำส้มเพิ่มบ่
โดย
โดยประมาณนี้
โอเคขอบใจ
กาแฟหั่นเอาได้เลย
ได้ขอบใจอ่ะ
ได้
ขอบใจด้วยสั่งอาหารเช้านั่งกินตรงนี้เลยโอเคขอบใจ นี่ของผมเป็นเบรคฟาสต์อันนี้เป็นข้าวเปียก
ข้าวเปียก
มีหลายอย่างนะ
ใช่
มีข้าวเปียกมีอะไรนะเบรคฟาสต์มีออมเล็ตเดี๋ยวรีบกินก่อนร
ต้องรีบฟาด
ถมาแล้วเดี๋ยวต้องรีบกินข้าวแล้วก็เดินทางต่อไปหนองเขียวทำยังขอบใจได้เด้อขอบใจขอบใจขอบใจ ครับผมขอบใจเดี๋ยวสิรถมาอีกอยู่คอยจ้องไว้แล้ว
ไปพบกันมือสองมือนี่เนาะ
แม่น
แมนแมน
ขอบใจไปครับเราเดินทางต่อ Let's go สู่หนองเขียวโอ้รถอบอุ่นเลยวันนี้
Let's go หนองเขียวฟินเวอร์
<laughs> เอาขึ้นเลยขึ้นเลยไปจากนี้นะครับเราจะเดินทางไปที่สถานีขนส่งโซกประเสริฐใช้เวลาประมาณสัก 20 นาทีคือเราจะไปขึ้นรถไปหนองเขียวที่นั่นนะครับที่สำคัญคือไม่ได้จอง <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นเอาว่าจะมีรถไหมเขาบอกว่ารถที่นั่นน่ะเต็มออกโจทย์คือถ้ามันมีแล้วเต็มอ่ะให้เราเต็มก็ดี
แต่ถ้าไม่เต็ม
แต่ถ้ามันไม่มีให้เต็มนี่แหละ <laughs> แล้วแต่การต่อราคานะอันนี้อยู่ที่ 150,000 กีบ ตกคนละประมาณ 30 บาทไทยถ้ามาหลายๆคนนะคุ้มครับไม่แพงเลยเพราะระยะทางมันประมาณ 10 โลอ่ะอันนี้คือเมืองหลวงพระบางตอนกลางวันนะครับอันนี้ออกมาโซนข้างนอกแล้วชอบบรรยากาศ
ชอบครับใช่ใช่ชอบแบบว่าตึกบ้านเรือนอะไรเขา
ใช่ ตอนแรกบอกไอ้นี่ตอนนี้ I love แล้วใช่ไหม
ตอนนี้เริ่ม
<laughs>
ลงรักสา
เอ้ย
วสักคน มีแฟนแล้วหรือยังเอาไว้ยัง
เดี๋ยวไปเจอกันที่โซกประเสริฐครับเดี๋ยวไปดูว่าวันนี้เราจะมีรถไหม รอดแล้ว <laughs> โอเค น้องเขียวน้องเขียวซื้อปี้7 คน7 คนเดี๋ยวซื้อตั๋วกันก่อน
ปีอยู่ใส่เนาะ
นี่ โคตรมันเลยเมื่อกี้ขับรถ <laughs> แต่
7 คนน่ะ
พี่เขาก็พาเรามาถึงจะได้แล้ว
บอนั่งน้ำกันได้บอ ขั้นใหม่ก็ได้ไอ
ท่านไม่ก็ได้อยากไปน้ำกันไปพร้อมกัน
ขั้นใหม่มันจักโมง
ตอนนี้ 11 โมงแบบ1 โมงแล้ว
บ่ายโมง
1 โมง
มันเบียดกันคนละไอ
มีอยู่รถบ่ายโมง อันนี้ 11 บวกเจ้า 7เนาะ
ปาเป็น18ขั้นหนึ่งนี่นะ
โอ้ มันมีคนต่ำคนน้อยเลยนะ
18คน
18 คน เอาไงดี มันมีนี่อย่างหนึ่งคือ ต้องแยกกัน แยกกัน แต่มันจะโคตรเบียดเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาบอกว่าถ้าสมมติว่าเราจะไปคันเดียวกันอ่ะ มันต้องรอรอบไม่รู้รอบกี่โมง
บ่ายโมง
เรายังไม่เชื่อเท่าไหร่โอ้เบียดกัน18เลยบ่มันเบียด
เขาบอกว่า
ถ้ารออีกรอบต่อไปรอบจะโมงทำไปแยกกันแยกกัน แยกกันรอบ1 โมง
ไปเบิ่งไป
ใช่ใช่ใช่ไปเบิ่งกัน อ๋อนี่ กำลังซีเอาจังไดดี
แต่ว่ามันสิเบียดกันแฮง
เอาไง
เป็นไงพี่รถ
ถ้าเราไปตอนนี้เราก็ได้ไปเลยแต่ถ้าเราไปรอรอบบ่ายโมงแต่พี่คิดว่ามันจะเร็วกว่านั้นเพราะหนึ่งเดี๋ยวรถมันเต็มออก
โอเค ใช่ไปเลยก็ได้นะ
แยกกันใช่ไหมพี่
คันเดียวแต่ว่านั่งเบียดกันไง
อ๋อ
ก็นั่งก็ได้
ไป ไปเลยไปซื้อตั๋ว เขาบอกว่าได้เราก็ต้องได้
พวกสิเขามาแต่เช้ามันสิบ่เบียดเข้ามาจังซี่
เดี๋ยวมาดูว่าราคาจะประมาณเท่าไหร่ เราเคยมาซื้อ 60,000 กีบเมื่อก่อน ตอนนี้ไม่รู้ขึ้นหรือยัง มีอยู่แล้ว 11 คนไปอีก 7 เป็น 18 รถตู้
รถอะไรพี่
เท่าไหร่นะพี่
ป๊อด
18เลยเหรอ
มีอยู่แล้ว 11 คนบนรถ เอ้ย ตอนนี้รอ
แล้วบวกเราไป7
7 เป็น 18
นั่งเบียดกันอะ
เห็นแล้วบันเทิงดี
แต่มันบ่อันตรายแม่นบ่นั่งหลายปานนี้
ไม่รู้ <laughs> กระเป๋าแต่ละคนมีแต่แบบใบบักกักเลยนะ <laughs> มันมีหมองนางทุกคนปะ ถ้ามีก็บ่มีปัญหา
ไปนั่งเบิ่งในรถเบิ่งก่อน
ใช้ไอ้ไปนั่งเบื้องก้อนหมอหรือยังไง
นั่งเบิ่งก่อน
เอาไปขึ้นเบื้อง ไปขึ้นเบื้องก้อนไปเดี๋ยวเราไปทดลองนั่งดูก่อนมันมีทดลองนั่งแบบ feel ทดลองขับไป test drive ดูก่อน <laughs> อันนี้เราไป test seat <laughs> ขึ้นจังไดล่ะ
อ้าวไปแล้วนะพี่
ขอทดลองนั่งดูก่อน โอ้โห อ่ะเราลองเข้ามา มา ได้มาลองนั่งดูก่อน อ่ะทดลองดู 2 4
Sorry
เอาลองดูก่อน
โอ้โหที่นั่งคือก็คือเนี่ย
นี่
3 ชั่วโมงตรงนี้เหรอ
ได้เบอร์test seat
เทสซิส
Test <laughs> โอเคโอเค test seat มาโอเค <laughs> โอเคมาทดลองนั่งดูก่อนปิ๊ง
มา
เราจะได้รู้ว่าเราจะไปได้ไหม ถ้าไปได้ก็จะซื้อตั๋วเลย โอเค มาขึ้นมาเต้นบันเทิงไหม
เบาะเสริม
โคตรมันเลยครับตอนนี้เรากำลัง test seat กันอยู่ เขามีแต่ test drive
รักกันเกิน
แต่ก็ได้นะ ได้พี่ว่าได้ โอ้โห ดูตอนนี้เรา ปลากระป๋องเต็มที่เลยครับ
ปากกระป๋องปากกระป๋องโลซ่า
โลซา โอเคได้ไหมกระเป๋าเราขึ้นแล้วเหรอ
แต่ยัง
อ๋อแล้วค่าตั๋วเขาเท่าไหร่
ไม่รู้เขาบอกว่าขึ้นมาก่อน
ไม่เป็นไร เดี๋ยวถาม Excuse me how much for ticket?
Yeah. Sorry.
How much for ticket?
150.
150.
But some of the other paid 125.
คนละหมื่นคนละ150,000
อ๋อ from hotel.
25. Yeah, from
Hotel.
Luang Prabang.
อ๋อ from โรงพยาบาลโอเคโอเค
Yeah.
โอเค
And
yeah.
how much is it for you?
We don't include tuk tuk.
Ah, yeah.
Yeah. Ticket is here already.
From here, how much is it?
Yeah. I don't know.
You don't know?
Yeah.
For one person, you don't know.
Yeah.
<laughs>
<laughs> พี่คนที่เขาอันนี้มาเขามาจากโรงแรมเลยรวมรถรวมบริการซื้อตั๋วให้
150,000
ใช่
150,000
ใช่ ก็โรงแรมเรา140,000 พอๆกัน
ใช่ ใช่
แต่ของเราคือ พี่ว่าน่าจะต้องถูกกว่า
ซื้อ ใช่
เพราะเรานั่งรถนี่มาเอง ไปถึงเราอาจจะเป็นเพื่อนรักกันมากๆก็ได้นะ
อย่าบอกว่าออกยาก
ออกไม่ได้
<laughs> ต้องเตรียมหาอะไรกระแทกกระจกก่อน มีอะไรแหลมๆไหมเวิร์คเค้กไงข้างหลัง
นี่ไงเอาไอ้คนนี้ไหมพี่
ใช่ใช่ลองถาม
นี่คนนี้
บ่ทันได้ซื้อปีได้อ้าย อ้ายข่อยบ่ทันได้ซื้อปี
เพื่อนให้มาล่องขึ้นนะซื้อ
เพิ่นขึ้นไว้ล่องคืนเบิ่งข่อย7คน อ๋อเดี๋ยวข่อยเก็บดอก
จากพันล่ะจากพัน
จากพัน
คนละจักพันอ้าย
ตอนนี้คือลุ้นตั๋วอยู่นะ ได้ตั๋วมาแล้วจากพันจากพัน
85,000
โอเค
คนละ85,000เหรอพี่
ราคามาตรฐานคนละ 85,000 กีบพี่ดูในตารางเขาก่อน ราคาเดียวกันไหม ถูกต้องเมือง 85,000 85,000 กีบนะครับเมืองงอย โอเค การไม่โดนฟันคือความสุขอย่างหนึ่ง <laughs> มาลุ้นกันว่าจะมีแอร์ไหม เปิดหน้าต่างแล้ว
ต้องลุ้นทุกสี่ก้าวเลยเนาะ
รถออกเรียบร้อยแล้วครับ
C'est l'allemand devant.
มีไหม
ไหนวะ
ไหนวะ ตอนนี้มาลุ้นมีแอร์ไหม โอเค รถมีแอร์นะครับ แต่แอร์ไม่เย็น
รถคันนี้แอร์เย็นมากเลย โอ้โหลมแอร์แบบโอ้โห
นี่ แอร์ธรรมชาติ
ลมแอร์แบบเจ้าเลย
บรรยากาศบนรถจะเป็นประมาณนี้
รถ
สมาชิกของเรา 18 คนครับบนรถนี้ ตอนนี้ 18 คน เรามาถึงจุดพักรถแล้ว โอ้ ขาอ่อนเลย ไปจากไหนแล้วนอกความหัก ไปจากไหน
นั่งไม่นั่งอะนั่งประคองอติ
เลิกอะไรเลิกอะไร
เลิกหนองเขียว
เลิกหนองเขียว
อันนี้เป็นจุดที่เราแวะพักนะครับเนี่ย ตอนนี้เราพร้อมเดินทางต่อแล้วครับ น่าจะอีกประมาณสัก ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง ความลำบากมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจเราคิดว่ามันลำบากมันก็จะลำบากอยู่นั่นแหละ
สนุกดี อ้วกไปหนึ่ง
บวกไปแล้วหนึ่ง
แตก
แตกไปหนึ่ง
เลิกน้องเขียว
น่าจะประมาณอีกชั่วโมงครึ่ง เราจะถึงหนองเขียว จากนั้นเราพอถึงหนองเขียวปั๊บเราจะเดินไปโรงแรมประมาณสัก3 กิโล
แตก
โอ้ยดินถล่มเหรอ
ใช่
สัตว์แล้วโอ้
โอ้ โห
โห
อย่างกับตุ๊กตาหน้ารถ
ตอนนี้เรามาถึงเมืองงอยเรียบร้อยแล้วนะครับได้เลยนอกความหัก เฮ้ยรอดมาพายุ
รอด
มาหอดแล้ว สบายดีเมืองง่อย คอยมา7 คน เบิด 3โรงแรมจอยเอ้ยซันไรส์
ไป จอยสันไลโอเค
โอเคแล้วก็ภูสิน
ภูริศักดิ์
ภูริศักดิ์แล้วก็
โอเค
สายน้ำ
สายน้ำหุ่นโอเค
สามหมองเด้อห้องคอย7 คนโดย
เจ้าเจ้าเจ้า เดี๋ยวพอที่ขึ้นนั่งเลยอย่างค่อยจ่าย
โดยโอเคปะขึ้นก่อนขึ้นเลยอันกระเป๋า
กระเป๋าค่อยเอาขึ้น
โดยมาอันนี้เป็นรถที่จะพาเราเข้าไปใน Center Point ในเมืองนะครับ ราคา 10,000 กีบ 10,000 กีบไม่แพงนะ rate เงินไทยตอนนี้ประมาณ 15-20 บาทไม่แพง โอ้ ประมาณนั้น หนักแห้งด้วย
ธรรมดา
ไป
ธรรมดา
ธรรมดาจิ๊บ
เซ็นเตอร์
มาถึงแล้วครับอันนี้คือน้ำอูนะครับ จุดที่เราจะขึ้นไปคือตรงโน้น viewpoint
โอเค
มองนี้อย่าง
น้องนี้ ซันไลอยู่นี่
ซันไลท์โอเคโดย
แล้วภูริศักดิ์อยู่นี่หม้อนี่แล้วก็ใช้น้ำหุ่น
โอ้ sorry โอเค
ไปอยู่ถัดไปครับ
ลงหนีไปเลยป่ะ
ลงนี้ก็ได้
โอเคมันยางไก่ป่ะ
นี่นะ หม้อนี่
โอเค
ตรงนี้หมดเลยใช่ไหม
sorry
ลักไฟฟ้าตัวนี้
โอเค โอ้ ตอนนี้เรามาถึงที่หนองเขียวหรือเมืองงอยใหม่นั่นเองที่พักเราอยู่ตรงนี้ เราจองโรงแรมมาทั้งหมด3โรงแรมนะครับแยกกันนอน ทั้งหมด4ห้องเดี๋ยวเราไปติดต่อที่พักกัน ตอนนี้ทุกคนได้ไปคนละ400,000เนาะ
ครับผม
โอเค
ขอบใจ
ขอบใจได้เด้อขอบใจ
ขอบใจหลายๆบ๊ายบาย
goodbye
โชคดีโชคดี
อ่ะ โชคดีโชคดี
สบายดีเมืองน้อยมาหอดแล้วเด้อ ไปเจอกัน ห้องพักอยู่โอ้ยนี่ กระเป๋า58โลค่ะทุกคน
อันนี้ที่เราจองมาวันนี้ 270,000 ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ420 กว่าบาท เรทอัตราแลกเปลี่ยนช่วงนี้นะครับที่พักที่เราจองวันนี้นะ อ๋อนี่ไงเพิ่นมีซักผ้า20,000ต่อ1 กิโลเดี๋ยวไปดูห้องอ่ะ
เอาของนี้ได้บอกเลย
อ๋อแถวนี้เต็มหมดแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเราพาไปดูห้องข้างล่างกัน
อันนี้เป็นที่พักที่หนองเขียวสปป.ลาวนะคะทุกคน เดี๋ยวพาไปดูห้องพักกันนะคะ
ไปดูกันเลย
สบายดี
โอ้ห้องกว้างอยู่ไหนนี่
โอ้
ตัวนี้จะเป็นห้องธรรมดาเนาะราคาธรรมดาเนาะ ตัวราคา6-7 แสนก็มีแต่ว่ามันเต็มหมดแล้วเนาะ
นี่ครับอันนี้เป็นห้อง
โอ้มีอู
อุ้ยมีวิวพร้อมเหรอ
นี่เราจะมีร้านอาหารตรงนี้จ้ะ
อ๋อ
โอ้
มีหมูกระทะมี
เฮ้ยมีหมูกระทะบ่
ลูกค้าเต็มโดย
เขาคิดจังไดหมูกระทะเรือ
อ๋อเฮาเฮ็ดเป็นสุดจ้ะเป็นกิโลก็มีจ้ะ
อ๋อแบบเขานั่งไปกินทั้งหันเลยบ่
โดยกินอยู่เฮือนถ้าเป็นหมูกระทะจะเปิด5
จากโมงออกจากโมง
โมงจ้ะ
อ๋อ
หาโม
โอเค
แต่โดยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเปิดอาหารตามสั่งทั่วไป
งแม่นบ่โอเค เขาต้องจองบอหรือว่าไปได้เลย
ไปได้เลยจ้ะตอนแรกเราไปเด้อ
อ๋อโดย โอเคขอบใจเลย
ตอนแรกเราจะมีลูกค้าเต็มหมด
ขอบใจ
อุ้ย
เลยเนาะ
วิวดีมาก
วิวดี
โดย
ใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาหน่อยนี่
ลงไปเดี๋ยวนี้ก็ให้วิวสวยแห่งสวยมี
ขอบใจ
บ่
ป่าธรรมชาติ
ขอบใจเอื่อย
ขอบใจขอบใจ
อันนี้น้ำยังเกาะเอื่อยนี่แม่น้ำเนี่ย
น้ำ
น้ำอู่
แม่น้ำอูค่ะด้านหน้าก็จะเป็น
อู
น้ำอูภูเขา
ภูเขานะคะด้านตรงนี้ก็จะเป็นแม่น้ำอูนะคะยูไหนอน
วิวห้องนี้ประมาณ400 บาท
เมน
วิวสวยมาก
งามลาย
โอเคขอบใจเลยเอาดาวมา
โดย
ขอบใจ
ถ้าพักผ่อนก็ลองลงไปกินอาหารบ้างเนาะ
อ๋
ขอบใจ
มีตามอาหารเขาทำอาหารอร่อยมาก
อ ไม่มีมากบอกไม่เป
นี่
<laughs>
พี่ลุงมักมีเปค่ะมีเปสองอันเลย
แล้ววิวดีมากเนี่ยอยู่ตรงสะพานข้ามน้ำอูเลย
ตรงนี้ลมเย็นสบายค่ะทุกคน
ใครว่าวิวสวยบอกหนึ่งมาหน่อย
ตรงนั้นคือจุดชมวิวนะคะภูเขาตรงนั้นอ่ะเดี๋ยวพาไปดูข้างในห้องกันนะคะ
เป็นห้องแบบนี้
นี่
บ้านๆเราลองเปิดมัน
เปิดได้บ้างนะตัง นี
เฮ้ยมีวิวตรง่นี้ด้วย
อันนี้คือห้องพักของเรานะคะมีพัดลม2ตัวค่ะ
เป็นแบบไม่มีแอร์นะ
ใช่
ดูห้องน้ำหน่อย
ห้องน้ำอันนี้ห้องน้ำสะอาดอยู่ค่ะทุกคน
นี่
นี่มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย ห้องน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ
หลอดแล้วหลอดแล้วก็ต้องย่านหนาวแล้ว
ใช่ อากาศดีนะคะทุกคนที่นี่มีการต้มน้ำร้อนด้วย
เป็นที่พักแบบบ้านๆนะ
ใช่
ราคาไม่แพงแต่วิวสวยมาก
แต่วิวสวยมาก
ที่พักสปป.ลาวนะครับคืนละ400ติดน้ำอูแบบนี้เลย วิวดีมาก ใครว่าวิวสวยบวกหนึ่งมาหน่อยแล้วก็ตอนเย็นเขาไปล่องเรือกินหมูกระทะ
เราชอบบรรยากาศที่นี่มากค่ะทุกคนมันเหมาะกับการมาพักผ่อนนะคะเงียบๆค่ะทุกคน
เนี่ยมีไปสองอัน
แล้วเรานอนชมวิวนะคะนอนพักผ่อนดูวิวดูธรรมชาติไปนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเตรียมตัวขึ้น
ใคร
อะไรนะ
จุดชมวิว
ผาชมนาง
ใช่ เขาบอกว่าสวยมากแล้วเดินไปไม่ไกลนะคะจากนี้ไปจุดชมวิวนะคะ
นี่นะครับอ่ะ
เดี๋ยวเราจะขอพักผ่อนก่อนนะคะ
เดี๋ยวเก็บของก่อนลืมบอกเลยอันนี้ชื่อ Sunlight Bungalow
ใช่ค่ะอยู่ติดสะพานเลยนะคะทุกคน
อยู่ทางขึ้นสะพานเลย
ใช่
หาไม่ยากใครมาหนองเขียวเนี่ยอยากมาที่นี่เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะโอ้โหเฮ้ยห้องวิวดีมากชอบวิวดาวลองนอนนี่ โอเค เฮ้ยวิวโคตรดี
เฮ้ยสบายโคตรเลยลุง โคตรสบายเลย
<laughs> วิวดีมากใครว่าวิวสวยบ้างครับบวกหนึ่งมาหน่อย
ชิลจริงๆค่ะทุกคนเนี่ยนอนเป๋นี่โคตรชิลเลยนอนดูวิวไป เงียบๆพักผ่อนค่ะทุกคนเฮ้ยอย่างตึงสบายดี สบายดี
<laughs> โอ้วิวดีมากร้านนี้ดูดิ สวยมากครับใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อยแต่ของมากที่จำบ่ได้อีหลีเนาะ <laughs> มันอยู่นี่ไปสี่ทั้งพุ่นเขาก็ยังงงอยู่ไปสี่ยังพุ่น
เอามันหน่อยหน่อยนี่บอก
<laughs> โอแมนผาแดงขึ้นจากผาส้มนางไกลปะ ชั่วโมงไปเอาก็ว่าอยู่จังได๋จังไปพุ่น
เอ้ากดเจอได้ว่าหมอง
บ่แม่นเลย
นี่ขึ้นจุดชมวิวนี่
พุ่นที่พักเฮาที่พักที่เฮาเคยพักอยู่พุ่นต้องขามพุ่นแล้วเฮาขามมานี่ รอบนี้เขามาฟังนี่
เขามาเขากินร้านอาหารร้านเก่า
โอเมเลยจอมลงทาง โซโลพุ่นร้านเก่าอยู่พุ่นทางพุ่นนั่นที่พักเดียวเคยพักเขาย่างขามานี่แล้วคืนนี้มาอยู่นี่นี่เขาบ่ต้องอันนี้เลยเขาย่างคืนนี้เลยนี่มังคืนนี้
อ๋อ บอกคนละทาง
ใช่
จุดชมวิว
พุ่นเพิ่นก็เพิ่นไปพุ่นเลย เพิ่นไปพุ่น
เขาบอกในคลิปโทรศัพท์มันก็มานู่นจุดชมวิวที่เรา
เขาก็ยังงงอยู่คือไปพุ่น น้องจะลองชิมเบิ่ง ปลาน้ำหมู
อร่อยมากกรอบเลย
ใส่ตะไคร้ ใส่กระเทียม
ไม่ต้องกินกับกระเทียมกับข้าวอร่อยค่ะ
แล้วบรรยากาศก็ดี
กับข้าวแซ่บมาก